ครับ
โหล
เอาเรื่องงานบวชก่อนแล้วกันเรื่องดีๆก็ดีทุกเรื่องวันเนี้ย
ครับ
ก็ดีทุกเรื่องแต่เรื่องดีๆในวันนี้
เออ
ไม่มีอะไรดีกว่าในไอจีแล้ว
แต่เรื่องสีชมพูชมพู
เป็นยังไงบ้างเริ่ม
ไป
เลิกงามยามดี
ไม่เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
เตรียมตัวถึงไหนแล้ว
อ๋อเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วก็ช่วงนี้ก็กำลังท่องบทสวดอยู่ครับผม
อ่า
ก็บทค่อนข้างยาวมากๆเพิ่งกลับมาจากแฟนมีตญี่ปุ่นด้วยก็มีเพลงญี่ปุ่นต้องร้องก็เลย
ยาก
อ๋อ
เหมือนมัวแต่ท่องเนื้อญี่ปุ่นอยู่
มีตีไหมมีตีไหม
จะตีกันไหมลูก
อามะพันเตนเจสกะอะไรไหม
หรอ
<laughs> เลยเหรอ
หรอ
แต่เบอร์เหมือนกันครับก็แต่พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยมาเริ่มท่องจริงจังแล้ว
ใช่ไหม แล้วแบ่งเวลาไงพี่มิวเพราะว่า บทสวดก็ต้องท่องอะไรเงี้
งานก็ต้องทำสวดก็ต้องท่อง
อืมครับ
ยเพราะภาษาญี่ปุ่นเราก็ไม่ได้ เรียนมาแต่แรกเราต้องมาจำ
ก็ของเพลงญี่ปุ่นเนี่ยเน้นฟังเยอะๆ
เออ
ของบทสวดก็จะมีเหมือนเป็น YouTube ให้แล้วก็เป็นสำเนียงตามแล้วก็นั่งท่องตามอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีวิธีไหนจำไหมคะ
ไม่มีเลย ก็คือ muscle memory ล้วนๆ
โอ
<laughs> ท่องไปเรื่อยๆครั้บท่องไปเรื่อยๆ
เออ
ครับผม
ตอนนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ก็เหมือนเขาส่งมาก็น่าจะประมาณครึ่งๆแล้วครับครึ่งๆ
เออ
เดี๋ยวมีนัดซ้อมด้วยมีนัดซ้อม3-4รอบ
ซ้อมฐานนาคอ่ะ
ใช่ครับ
คิดว่ามันยากไหมพี่มิว
ยากตรงๆเลยยากมากเลยแล้วเป็นพอเป็นบาลีปุ๊บเหมือนหลายๆคำเรายังไม่เข้าใจความหมายก็อาจจะต้องเหมือนหาคำแปลด้วยจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราสวดอยู่ตอนเนี้ยหมาย
อ่ะ
คืออะไร
ถึงอะไรครับผม
อ๋อ
อย่างไรเขาบอกว่าตอนกำลังจะบวชพระเนื้อหอมตอนนี้เรามาระมัดระวังตัวเองยังไงดูแลตัวเอง
เออมันจะต้องมีเรื่องอะไรเงี้ย
เนื้อหอมไหมนะ
หอมอ่ะ
โอ้ยพี่ไม่กล้าดมหรอกเออ
อาจจะมีต้องมีเรื่องอะไรเข้ามาเงี้ยเรามีระมัดระวังตัวเองยังไงไหมคะก่อนบวช
ก็เหมือนก็มีสติครับผมก็ดูแลตัวเองให้ดีๆครับ
เออ
คิดว่าน่าก็น่าจะโอเคแล้วครับผม
มีความกังวลว่าต้องแบบเข้าบวชแล้วต้องไปอยู่กุฏิคนเดียวนู่นนี่นั่น มีความกลัวไหม
กลัวไหมหรือว่าแบบ
ก็มีเสียวๆเหมือนกันนะเพราะหลายคนบอกว่าพอเป็นพระใหม่ปุ๊บชอบมีแบบ
มี
เอออะไรมาแวะมาเออมาหา
เออมีอะไรแปลกๆมาอะไรอย่างเงี้ยผมก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ
เราไม่เจอใช่ไหม
<laughs> ขอให้ไม่เจอ
อ๋อ
จริงๆเราสัมผัสได้มั้ยเพราะว่าเราก็สายมูเราสัมผัสได้มั้ยถ้าต้องมาเขามา
หรือไม่อยากเจอ
ก็ถ้าสัมผัสไม่ได้ก็ดีครับผม <laughs> จะได้หลับสบายหน่อย
ไม่อยากสัมผัสได้
<laughs> ไม่อยากสัมผัส
ทำไมมิวเลิกบวชในช่วงนี้คะเพราะอะไรเพราะมันงานมันเริ่มลงตัวแล้วหรืออะไรยังไง
บอก ก็ คือเหมือนช่วงที่ผ่านมาก็มีงานทั้งการแสดงงานสายแฟชั่นงานเพลงเนี่ยมาเรื่อยๆครับผมแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
อยากจะเป็น ประมาณ2ปีได้แล้วที่ถ่ายทำไม่หยุดเลยครับผมก็รู้สึกว่าอ่ะขอเบรกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ติดต่อเรื่องงานแสดงหลังจากนี้ไปด้วยว่าขออนุญาตถ้าเหมือนหัวเป็น screenhead โอเคไหมอะไรเงี้ยครับผมเรื่องทางงานแสดงก็โอเค
เออ
ก็รู้สึกว่าอ่ะก็เป็นช่วงที่เหมาะ ก็อาจจะ ประมาณสัก2 week เดือนหนึ่งอะไรประมาณนี้ขอแบบขอลองไปศึกษาด้านธรรมะดูครับผม
มีคนจองถือหมอนไหมครับ
จองถือหมอนแล้วครับ
ไม่ต้องจองมั้ง
หรือล็อกคิวไว้แล้วล็อกคิวไว้
คิวถือหมอนมีหรือยัง
มีแล้วหรือ
แล้ว
ล็อกตัวไว้แล้ว
เปล่า
เออ
ก็ล็อกไปแล้ว
เออ
คือแน่นอนเหรอ
ล็อกมงล็อกมง
ไปดูใน IG คงเห็นแล้วล่ะครับ
เออ
เออ
มีกลัวแบบเรื่องบวชแบบว่ามันบางคนบวชพอเข้าไปจริงๆแล้วแบบมีติดใจอะไรเงี้ยคือเหมือน
เออ
บวชไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเรามีความคิดอะไรแบบนั้นไหมพี่มิว
ก็ได้ยิน
ไม่เขาบอกว่า
คุยกับพี่เต๋อมาเหมือนกันตอน
เขาบวชมือ
เออ
ใหม่กับพี่เต๋อ
ถือหมอนจริง
พี่เต๋อเขาก็บอกว่าติดใจเหมือนกัน
คือบ้าจริง
เออ
แต่เหมือนเขามีรับงานไว้ก็เลยต้องสึกมาอะไรครับผมก็เลยใช้แผนเดียวกัน
อ๋อ เออ
ก็เลยรับงานเผื่อไว้ก่อนแล้วยังแบบเหมือนก็มีหน้าที่ที่เราต้อง
เพื่อบังคับ รับผิดชอบ
รับผิดชอบครับผม
อย่างนี้พอศึกมาแล้วต้องเขาจะต้องเว้นไว้กี่เดือนที่ถึงเริ่มทำงานหรือว่า
ก็ไม่เว้นนะก็รับมาเลย
หรือรับเลย
รับเลย
ก็บอกเขาแล้วว่าเดี๋ยว
skinhead
คิวไม่มีนะครับผมเดี๋ยวขอเขียนคิวเอา
หรือว่าเราอาจจะแบบมีแบบ
อาจจะเป็นลุคใหม่เป็นลุคใหม่
ปีใหม่
เออ
เออ
แล้วก็หัวเม่ง
แนวใหม่
อ่ะพอบวชเสร็จแล้วมันก็ต้องไอ้นี่หรือเปล่า
อ่ะถามเลยถาม
โอ้ยคนเยอะเบียด
โอ้ยโอ้ยโอ้
เลยถามเลยเรื่องไอ
เบียดกันเลยเหรอ
ยโอ้ยเปลี่ยน
จี
คนเยอะ
จังเลยเปลี่ยนจัง
ฮะ
เบียด
เลย
เบียดเหรอครับ
เบียด
บวชแล้วเบียด
บวชแล้วเบียด
บวชแล้วเบียดเหรอครับเบียดตอนไหนดีอ่ะ
เอาแล้วแต่เลยพี่ได้
อุ้ยกฎหมายรับรอง
แล้วแต่
หมด
แล้วนี่
เราคุณมาแล้วลอง
ก็ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็พร้อม
แต่ในไอจีน่าจะพร้อมแล้วเนอะ
มันก็เกินไปนะ
ก็ อาจจะต้องเตรียมตัวหลายๆอย่าง
เอ้
เรื่อง
ถาม moment ที่
ย
จัดงาน
เออ moment ที่ลง moment ที่ลงรูปหน่อย
ครับ
มิว
วันเกิดวันอวยพรวันเกิดเขาอะ
เออหลายคนแบบว้าวมากพอสไลด์ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เออสไลด์ไปเรื่อยๆเลื่อนภาพไป
ครับ
ที่
เรื่อย
เออ เหมือนมันไล่ดีกรี
ใช้คำว่าเลื่อนเลื่อน
เอาไล่ดีกรีไปเรื่อย
สไลด์มันจะดูอีกแบบหนึ่งเลื่อน
ทำไมอ่ะ
ๆเอาเรื่องไป
เลื่อน
สไลด์
เรื่อย
ถ้าสไลด์มันจะดูแบบ
คิดเป็นท่าอื่นเลยสไลด์คิด
ก็
เออ
เป็นท่าอื่น
ภาพมันเป็นสไลด์ไง
ๆเออถูก
เลื่อนอ่ะเออเพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าลุ้นแต่ละภาพที่เลื่อน
ถูกแล้วแหละเออ
เลื่อนผ่าน
ๆครับ
เออ
เออแต่ละภาพ
มันมี moment ในการเลื่อนรูปยังไงบ้าง
มันเริ่มว้าวขึ้นว้าวขึ้น
เอาขึ้นเอาขึ้นเหรอก็ตามแบบนี้แหละครับพยายามแบบไล่เหมือนไล่เลเวลลูก
เออ
สไลด์ภาษาอังกฤษ
ครับผม
แสดงเราก็วางแผนมาแล้วว่าเราจะลงยังไง
เออ
<laughs> ก็ค่อยๆเรียงไป
เออ
อ๋อ
จากเรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อยขึ้นเรื่อย
เออ
อ่า
ค่อยๆให้มันมี story เรื่องราว
ๆใช่ครับผม
อ๋อแสดงเราเรียง storyboard ก่อนโพส
เออ
มีใช่
อ่ะ
ใช่ไหม
คือเอาแบบขอเรียบร้อยเรียบร้อยก่อน
เออแล้วเรื่องราวแต่ละภาพมันเป็นยังไงพี่มิ
แล้ว
เออไหนเราอธิบาย
ว
ก็เหมือนเป็น
ซิ
moment ช่วงที่ผ่านมาครับผมว่าทำอะไรกันยังไงบ้างครับ
อุ้ยทำอะไร
แสดงว่าสต็อกไว้นานเหมือน
ก็ ใช้ชีวิตด้วยกัน
อ่า
แสดงว่ารูปนี้คือสต็อกไว้นานเหมือนกัน
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นช่วงปีที่ผ่านมาครับผม
อ๋
อ๋อ
ใช่
อก็คือ
มี
แสดงว่าในโทรศัพท์ก็จะมีเยอะกว่านี้ลูก
ตั้งใจจะเอามาลง
เยอะมากเลยอ่ะไม่
โอ
ว้า
้
กลัวมือถือหายมากเลย
ว
อุ้ย
เออ
อุ้ย
มือถือหายความลับหลุดหมดเลยนะ
เออ
หรือว่าต้อง หรือว่าต้องไล่ลงให้หมดมันจะได้ไม่ต้องมีความลับหรอก
ก็ขอนะครับอย่าเอาไปเลย
เออ feedback เป็นไงพี่มิวพอลงไปเพื่อนแซวกันกระหน่ำยับเลย
<laughs> เก็บไว้ที่ผมนี่แหละ ก็ ทักมาเยอะเหมือนกันครับผมแต่ทุกคนก็ยินดีก็น่ารักมากๆเลยครับ
เออ
เพราะหลายคนฝากมาถามว่าคู่เราไม่มีเสื้อผ้าใส่หรอ
โอ้ย
เฮ้ย
เพราะว่าเอะอะร้อนไปเมืองหนาว
มันขาดแคลนหรือว่ายัง
เออ
ยังร้อนเลย
ไง
เมืองหนาวยังถอดเสื้อ
เออ
เออ
ก็มันก็บางทีก็ชุดนอนอะไรพวกนี้ไง
อ่า
ชุดคู่อะไรอย่างงี้เนาะ
ชุดนอนชุดนอน
อ๋อนอนไม่ใส่เสื้อ
ชุดนอนได้นอน
ใส่ <laughs> ใส่อยู่นะในรูป
มันจะได้แบบว่าสบายตัวเนาะ
สบายตัวสบายตัวใส่ใส่เสื้อกล้ามใส่เสื้อกล้าม
อ๋อ อ๋อ
เราจะได้เห็นใน YouTube แบบพวกไอ้ที่พี่พูดไปเมื่อกี้
ใช่
เออให้บอกเปิด
ในรายการเราอะ
ในรายการเราอ่ะ
ช่องด้วยกันใช่ไหมเปิดรายการด้วย
ใช่ในรายการเรา
เออ
ใช่ใช่ครับผมชื่อ
กัน
Sunny Side Up ครับผมก็มีบางทีแบบเสื้อกล้ามบ้างกางเกงบ็อกเซอร์บ้างอะไรอย่างนี้
อยากเห็นรูปชุดนอนใน YouTube อะค่ะจะเป็นไปได้ไหมคะ
ก็รอติดตามนะครับผมก็อาจจะได้เห็นว่าบ๊อบแวมแวมบ้าง
อย่าง
จริงๆจริงๆมันเป็นความคิดใครในการทำ YouTube
ก็ทั้งสองคนเนี่ยแหละครับรู้สึกว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาเราเดินทางกันเยอะแล้วมันก็จะมีหลายๆเรื่องราวที่รู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้ด้วย
เออ
ก็สนุกเหมือนกัน
อย่างภาพหน้าชนกันจะเห็นเป็นวิดีโอไหมพี่
อยู่ละเอียดมากเลยนะเราอ่ะ
ไม่ก็มันหน้าชนกันแบบ
ภาพไหนนะ
ภาพหน้าชนกัน
น่าชนกัน
อ่า
หน้าชิดๆมันจะมีเป็นวิดีโอไหม
น่าชนกันลักษณะไหนคะ
เอ๊ะไม่แน่ใจก็คงจะมีบ้าง
เออ
เออ
จริงๆใครเป็นคนเรียงลำดับเรื่องราวหรือเลือกเรื่องราวที่จะทำในแต่ละ EP
ของแต่ละ EP ใช่ไหมครับก็ช่วยกันทำด้วยนะครับผมก็เหมือนก็เน้นไปที่ว่าเรียงวันแล้วกัน
อืม
ก็ถ้ามีสปอนเซอร์ก็เน้นสปอนเซอร์ก่อน
เออ
อ่า ก็ผ่านการแอปพูฟจากคุณด้วยไหมเวลา
แอบพูคนนั้นก็แอบพูเก่งเหมือนกันใช่ครับ
ใช่ไหมเวลาเราจะลงรูปหรืออะไรเราทำคอนเทนต์อะไรคือต้องบอกเขาก่อน
แบบ ใช่ก็บอกก่อนแหละว่าเดี๋ยวจะลงนะอะไรเงี้ยจะได้ยินยอมได้ความยินยอม
เออ
ส่วนใหญ่
เขามีไม่อนุญาตบ้างไหมพี่มิวอย่างเช่นแบบอยากลงรูปนี้จังเลยแต่เขาบอกไม่เอาหรือแบบ
ก็ไม่นะส่วนใหญ่ก็อนุญาตแหละครับ
อ๋อ
ผ่านหมดผ่านหมด
ใช่
ส่วนใหญ่คอนเทนต์ใครเป็นคนคิด
เรื่อง YouTube เหรอครับ
ใช่
ผมว่าแชร์กันเพราะว่าเหมือน part เขาเนี่ยก็จะมีเรื่องที่เขาอยากเล่า
อืม
อืม
part ผมก็มีเรื่องที่ผมอยากเล่าเหมือนกันมันก็เลยแบบค่อนข้างจะ น่ารักดีภายในกลุ่ม
แล้วเรื่องที่อยากเล่ามีเรื่องขัองเราบ้างไหมคะ
โอ้ยน่าร ก
ก็มีครับ
มันจะมีความลึกเขาเรียก exclusive มากกว่าข้างนอกไหมพี่มิว
เออกว่าใน IG ไหมเพราะใน IG มัน
เออ
คนใน IG
ก็ดูแบบโอ้
ต้องบอกว่า <laughs> โอ้เลยเหรอ
ผมว่าโอ้นี่คือ
<laughs> ก็เป็นแล้วแต่แพลตฟอร์มแล้วกันครับผมอย่างของ
เออ
YouTube เนี่ยก็จะเป็นเล่าพวกไลฟ์สไตล์แต่ว่าถ้า IG ก็จะเป็นเล่าด้วยรูปวิดีโอบ้างคอนเทนต์บ้างอะไรเงี้ยครับ
อยากรู้เวลาแบบมีคนงอแงใครเป็นคนแบบว่าปล่อยพลังอำนาจ ดึงกันขึ้นมารังสีอำมหิต
รังสีรังสี
เอามาหินเลยเหรอ
เออ
ก็แบ่งๆกันไปแล้วกัน
เอาเหรอ
ต้องเรียกว่าเป็นคนคอยดึงสติให้กันและกัน
อ่า
ช่วยๆกันครับ
ใครดูกว่ากัน
ใครดูกว่ากันเหรอ
เขาทำทำไม
แล้วแต่เรื่องแล้วกัน <laughs> ก็แล้วแต่เรื่องแล้วแต่เรื่อง
เออเออใครโหดกว่ากันนะ
เพราะหลายคนถามว่าจะได้เห็นวิวหรือจะเห็นการทะเลาะกันมากกว่า
เอา
เออ
เพราะว่าทั้งคู่ก็พูดกันแบบ
น้ำไหลไฟดับ
แย่งกันพูด
แย่งกันพูดนะ
ยังกันพูดนะ ก็ใช้คำว่าช่วยๆกันพูด
อ่
เหมือนก
ช่วยๆกันพูด
า
ลัว airtime ไม่ถึงกันอะไรเงี้ย
ไม่เลยไม่เลยไม่เลยชิวๆมากครับ
อันนี้คือถ่ายเองหมดเลยเหรอ
ใช่ถ่ายเองหมดเลยก็ถือแบบถือ DJI แล้วก็เดินถ่ายไปเรื่อยๆครับผม
มีเวอร์ชันยังไม่มี uncut เลย
มีอะไรนะ
มีไหม uncut อ่ะ
มี uncut ไหม
มี uncut เห
ควร
เอ
รอ
เอาไปลงตรงไหน
อ
อันคัดสมัครซับ
เออ
สมัครซับ
<laughs> สมัคร sub เหรอเออเป็นไอเดียที่ดี
อ๋อ
ยูทูบเบอร์เยอะกว่ากูดิ
เออ
<laughs> เป็นไอเดียที่ดี
คุณศึกษาข้อมูลมาเยอะกว่ากูอีก
เออ
อ่ะโอเคเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเข้าไปฝากเพลงนะ
ครับผม
ซิงเกิลใหม่ปล่อย
คะทีนี้
เอาใช่ใช่เดี๋ยวจะมีเหมือนหลังจากที่พักจากอัลบั้มแรกมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมก็จะเริ่มทำอัลบั้ม2แล้วนี่ก็เป็นซิงเกิลแรก
เมื่อไหร่นะ
วันที่ 24 ตุลาคมนี้ครับผมจะปล่อย แต่ว่า 28 ก็บวชแล้วนะ <laughs> ระหว่างนั้นก็ฝากฟังวนกันด้วยครับผม
แล้วช่วงเดินสายโปรโมทเราจะยังไงฮะ
ก็
เออปล่อยจะเป็น
มีเวลาเดินสายแป๊บหนึ่ง
ผ่านเป็นคนตื่นทำหรืออะไรยังไง
แป๊บนึงแบ่งเวลาเข้าวัดไม่แบ่งเวลาเข้าวัดยังไงก่อนทำหลายอย่างมากเลยนะ
ไปได้เหรอ
เออ
ครับผมก็เหมือน pause เรื่องงานไว้ แล้วก็ให้ทางทีมเนี่ยคอย run เรื่องงานไปครับผมเหมือนมีสต็อกคอนเทนต์ไว้ด้วย ถ่ายงานไว้เรียบร้อยแล้วก็รอปล่อยอย่างเดียว
จะว่าทำงานจนนาทีสุดท้ายเหมือนกันใช่ไหมพี่มิว
นาทีสุดท้ายเลยเดี๋ยวมีไปสิงคโปร์ด้วยครับไปงานที่สิงคโปร์
โอ้ เดี๋ยวไปอีกเหรอ
ใช่ไป ก็เนี่ยเดี๋ยวกลับมาจากสิงคโปร์24ก็ปล่อยเพลงเลย
แต่เราบวชสิ้นเดือนนี้ใช่ไหม
แบบ 28นี้
28เหรอ
ยี่แปด
ครับผม
เออ
เรียนเชิญพี่ๆนักข่าวด้วย
วัดไหนฮะวัดไหนนะพี่มิว
วัดลาดบพิตรครับ
โอเค
โอ้
โอเค
ได้